รีวิวเรื่องเล่นเกมเป็นไงบ้างสำหรับเจ้าตัว nubia Neo 2 5G กับมือถืองบ 6,999 บาทครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับตัว nubia Neo 2 5G เป็นเครื่องศูนย์ไทยประกัน 18 เดือน ซื้อผ่านลิงก์ที่พี่แนบให้ confirm เลยว่าเป็นของแท้ 100% จากศูนย์ไทยนะเหมือนว่าตัวนี้ผมหลังจากที่พี่ใช้งานมาเล่นเกมบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟน gaming ราคาสุดโคตรคุ้มค่า คุ้มราคาจริงครับ กับสเปคที่ให้มาบอกเลยว่าหายห่วงมาก คือมันคุ้มจริงนะ กับสเปคเล่นเกมครับ บอกเลยว่าลำโพงคู่มีตัว game specs มีปุ่ม LR หรือว่าปุ่ม trigger ให้เราครับ ถือว่าในการเล่นเกมบอกเลยว่าสุดจริงในการใช้งานครับ มีการปรับหมวดเกมได้อย่างง่ายดายครับ ปุ่ม trigger ปรับได้เกือบทุกเกม ROV Genshin Impact PUBG Mobile หรือว่าเกม Free Fire Max พี่เล่นมาปรับปุ่ม trigger โคตรง่ายในการควบคุมครับ ซึ่งบอกเลยว่าพี่เล่นเกมกับตัวนี้มา คือมันเป็นสมาร์ทโฟน gaming phone ที่มีปุ่ม trigger คือกินขาดมากเลยครับ เล่นโคตรดี แล้วตัว CPU Unisoc T ตัวนี้ 820 เล่นเกมบอกเลยว่า ROV 60 เฟรม ถือว่านิ่งมากครับ ขอชื่นชมเลยว่า ROV เล่นเกมตัวนี้คือนิ่งจริงครับ พี่เล่นเกมตัวนี้มาในการปรับต่างๆ หมวด game spec แล้วแบตครับ 10 นาทีอยู่ได้ประมาณกินแบตประมาณ 3-4% และความร้อนจัดการความร้อนดีมากครับ พี่ใช้ตัวนี้ในการวัดอุณหภูมิในการจัดการความร้อนบอกเลยว่ามัน work มากในการจัดการความร้อนตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่จัดการความร้อนดี แล้วแบตตัวนี้ 6,000 มิลลิแอมถือว่าแบตในการ fast charge ตัวนี้ก็หายห่วงครับ แบตถือว่า 6,000 นี่ เล่นเกมแบบยาวๆนี่สบายหายห่วงมากครับ ผมบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับ frame rate ก็ถือว่านิ่งมากครับผมสำหรับเกม ROV บอกเลยว่าหายห่วงมากครับ พี่ชอบมากครับ ทัดกดของเกม ROV ที่พี่เล่นมานะบอกเลยว่ามันสุดจริงครับนี่ครับ ให้ดูครับตัวอย่างเช่นผมพี่จะเล่น3ต่อ3ใช่ไหมมาเล่นได้ครับ แล้ว5ต่อ5นี่คือบอกเลยว่าลื่นแน่นอนครับ อันนี้พี่ได้ให้ดูว่า3ต่อ3เป็นไงบ้างครับในการเล่นครั้งนี้นะ มาดูว่าในการเล่น3ต่อ3จากเดิมพี่เล่น5ต่อ5ครับผมไปดูได้คลิปย้อนหลังครับ frame rate มันนิ่งคือหลายคนถามมาเยอะมากว่าเฮ้ยเล่น3ต่อ3ให้ดูหน่อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่ให้ดูว่าเป็นไงบ้างครับ มาดูว่าในการทดสอบเกม ROV นะนี่ครับอันนี้ให้ดูนะผมพี่ก็เล่นตัวเทลนะครับ ปุ่ม trigger นี้เราสามารถปรับเป็นตัวยิงตัวอะไรได้หมดนะครับผม ซึ่งในการปรับปุ่ม trigger ก็คือปรับง่ายครับ แล้วก็ frame rate ครับของหน้าจอแสดงผลของ frame rate ออกมาได้ครับ เราตั้งค่ามอนิเตอร์ครับ อันนี้พี่ตั้งค่าดูเลยว่าให้ frame rate ดูเลยว่าณปัจจุบัน frame rate เท่าไหร่ของเกมนี้ ซึ่งอันนี้แบบ real ๆให้ดูเลยครับ มันเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมได้ดีจริงแบบไม่อวยเลยครับใครหามือถือเล่นเกมเน้นเล่นเกมนะตัวนี้บอกเลยว่าพัฒนามาจากรุ่น Nubia Neo รุ่นแรกมาได้อย่างเยอะมากครับ ตัว Unisoc T820 ไม่ว่าจะเป็น CPU รุ่นเดิมจากตัว Nubia รุ่นเก่าครับ แต่รุ่นนี้รุ่น 2 ครับ มันปรับปรุงกับซอฟต์แวร์กับตัวฮาร์ดแวร์ทำงานได้อย่างดีจริง อันนี้ขอยืนยันเลยว่าเล่นเกมคือดีครับ และการจัดการความร้อนครับ พี่เล่นเกมมา 2-3 ตาแล้วครับผู้ชมคือความร้อนจัดการดีนะบอกตรงนะ จัดการดีครับ เห็นไหมว่า frame rate ครับ62 เฟรมอ่ะ อันนี้พีตั้งค่าเป็นสูงสุดของตัวเกมหมดนะผมทุกอย่างพีเปิดสูงสุดนะ นี่ครับลำโพง 2 ตัวเป็นแบบ DTS นะครับผมตัวนี้ Ultra ด้วยถือว่าตัวนี้ลำโพงแบบจัดเต็มมากครับ เชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 Wi-Fi 4 ได้ผมตัวนี้นะ พี่ชอบลำโพงอ่ะรู้สึกว่าลำโพงเล่นเกมมันเป็นระบบสเตอริโอครับ เสียงมันจะดังฟังชัด มีการปรับ Equalizer ให้เป็นหมวดเกมไปด้วยในการปรับตัวลำโพงครับ ถือว่าสุดจริงครับ ครับตอนนี้แบตอยู่ที่ ตอนนี้มี NFC ด้วยนะครับผมและแบตก็อยู่ที่ 30% นะครับ มาดูว่าเกม ROV 3 ต่อ 3 จะเป็นไงบ้างนะครับผม นี่
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
คือเสียงดังฟังชัดโหเห็นไหมครับว่า frame rate มันตรงกันเลยผม 61 61 62 คือแบบให้ดูเรียวๆเลยว่ามันเล่นได้อย่างดีมากครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โคตร work บอกเลย
ได้เวลาเก็บข้อมูล
ดูครับแม่น้ำใบหญ้า สีสันของหน้าจอสวยโคตร
นี่คือลูกศรของฉัน
โหทัดดีมาก
รับไปซะ พลังนั่นจะ
ทัดดีจริงนะมองตรงและ frame rate ถือว่านิ่งมากครับ
First blood.
สำหรับผมนะถือว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้เล่นเกม frame rate คือนิ่งจริงครับ สุดยอดอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าลำโพงนี่เสียงดังฟังชัดมากเลยครับ
จดจำข้าไว้ให้ดี ข้าคือเทลอนัส
เราแพ้ชนะไม่สำคัญครับ เน้นทดสอบเครื่องครับผมเป็นหลักครับ
จงสูญสลาย
โดนสอยครับผมโดนสอยครับไม่เป็นไรครับผม frame rate ก็อยู่ที่ 62-61 เฟรมอ่ะ สุดยอดมากเลย สีสันหน้าจอสวยมากครับเล่นเกม
ปกป้องเบธนอให้พ้นจากภัยทั้งปวง นี่คือลูกศรของฉัน
สุดยอดมากฝ่ายตรงข้ามนะสุดยอด ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมตัว ROV ได้อย่างสบายหายห่วงแน่นอนครับหากเล่น3ต่อ3ครับ frame rate ตัว ping ก็จัดการตัวทรัพยากรของเครื่องได้อย่างดีมากครับ
Anything into a no escape! Out of nowhere!
โคตรเยอะ ลบ61นะครับผม frame rate บอกเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
No matter how long it takes. Onslaught. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คือว่า frame rate นิ่งมากเลยนะ ผมชอบปุ่ม trigger มากเลยอ่ะ
Shut down! Your team has destroyed a tower. The target is close.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. No escape! Dominating!
You had no chance. An enemy has been defeated.
คือเป็นสมาร์ทโฟนเล่นเกม ROV The Best เลย 6,990 บาทเล่นได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ ลื่นมาก บอกเลยโคตรลื่น สมาร์ทโฟนที่เล่นเกม ROV บอกเลยว่าหายห่วงครับ ในส่วนเกม Genshin Impact ครับ บอกเลยว่าตัวนี้จัดการทรัพยากรของเครื่องได้อย่างดีมากครับ frame rate ก็อยู่ที่ครับปรับสูงสุดนะ ประมาณ 30 เฟรมครับ frame rate นะสพีก็ถือว่าเพียงพอผม frame rate ถ้าเราเน้นในปรับทั่วไปก็แนะนำว่าให้ปรับเป็นค่า default กับผมปรับทั่วไปหรือว่าปรับเป็นค่ากลางๆต่ำๆเล่นเกมตัวนี้บอกเลยว่าเกมตัว Genshin Impact บอกเลยว่าหายห่วงมากครับ ครับพี่เข้าให้ดูเลยว่าในการเข้าในการกดปุ่ม trigger อ่ะมันกดปุ่มง่ายครับ แล้วปุ่ม LR ด้านบนน่ะเล่นเกมกับตัวนี้คือบอกเลยว่าโคตรสุด กับเกม Genshin Impact เล่นโคตรสุดเลยครับ ผมเล่นดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเล่นดีจริงครับ ชอบมากเลยอ่ะ นี่ครับ ดูอันนี้พี่ปรับเป็นค่าผมสูงสุดนะ นี่ครับ สูงสุดครับบอกเลย แล้วปุ่มเราควบคุมได้มันเป็นถ้าเราเข้าเกมอะไรอ่ะมันจะปรับเป็นค่า default ของเกมนั้นให้เราครับผมปุ่ม trigger ถือว่าดีมากเลยครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้พี่ปรับเป็นตัวโจมตี ซึ่งปุ่มมันกดง่ายจริงนะครับผมบอกเลย โคตร work ครับไม่เป็นแม็กเล็กๆครับผมอันนี้ทดสอบให้ดูแล้ว นี่ดูครับดีมาก แล้วดูครับ frame rate ดูหมุนให้ดูเลยหมุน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 นี่ครับว่ามันลื่นไหลจริงๆนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วงมากดู อันนี้คือปรับสูงสุดนะผมบอกเลยว่าสบายหายห่วงเล่นเกมตัว Nubia Neo 2 5G ครับแล้วปุ่ม trigger มันกดง่ายด้วยนี่ครับ คือแบบสุดยอดปุ่ม trigger แบบกดโคตรดีอ่ะกดแบบเวลากดครับมันจะมีตัวสั่นด้วย ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดเหมือนอารมณ์เรากดจอยเกมจริงๆอ่ะ ดูเล่นเกมบอกเลยว่าหายห่วงมากครับบอกเลยว่าสบายหายห่วงมาก ดู สุดยอดมาก คุ้มมากครับบอกเลยแบบยืนยันเลยว่ากราฟิกดูครับกราฟิกดูครับการหมุนต่างครับของกราฟิกคือมัน the best มากอะมอบให้เลยว่า โห 6,000 นะ 6,999 ย้ำอีกครั้งว่าเป็นตัวที่แบบสุดยอดมากเลยครับผมอันนี้แบบไม่อวยเลย ซึ่งพีเล่นมาแล้วบอกเลยว่าสุดยอดมากจัดการความร้อน เดี๋ยวขอยิงให้ดูครับแล้วแบตครับตอนนี้อยู่ที่ 70% เนาะ นี่ครับ โอ้กราฟิกโคตรสวยอ่ะ ดูครับว่ากราฟิก ดูครับต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำครับกราฟิกแบบ มันจะสวยขนาดนี้อ่ะแบบอันนี้ไม่อวยนะครับผมพูดตรงๆเลยว่า สุดๆเลยตัวนี้อ่ะ ดูครับกราฟิก โอ้สวยงามมาก นูเบียในปีนี้โหดจริงครับผมสำหรับเจ้าตัว Neo 2 5G ครับดูครับ ดูครับว่ากราฟิก ดูครับตีครับผมใช้ปุ่ม trigger เลยโอ้โหสุดยอด ดูครับต้นไม้ใบหญ้าครับกราฟิกคือโหดจริงครับ คือใครหาสมาร์ทโฟนแบบ rate ราคาแบบนี้เล่นเกมตัวนี้คือจบครับ Unisoc T820 ในปีนี้ถือว่าโหดมากครับ บอกเลย ดูครับว่ากราฟิกโหดขนาดไหน สำหรับพี่ถือว่าสุดยอดถ้าปรับได้ขนาดนี้เกมอื่นสบายครับ ROV นี่สบายหายห่วงครับ ครับพี่จะขอ teleport ผมในการไป teleport ไปลงแบบตี monster ผมให้ดูว่าเป็นไงบ้างครับผมนี่ 1 2 3 4 5ป้า teleport เร็วมากการ teleport อ่ะสุดยอดครับสุดยอด คือรีวิวตรงๆเลยว่ามันดีมากเลยอ่ะแล้วลำโพงเสียงดังฟังชัดมากเลยครับผมลำโพง2ตัว ลำโพงคู่อ่ะรู้สึกว่าเสียงดังมากครับอันนี้ผิดมากครับเกมนี้หายห่วงแรม8จิกพี่เปิดตัวเกมค้างไว้มันก็ยังใช้งานได้ปกติครับในส่วนเกม Free Fire Max นะครับผมซึ่งพี่บอกเลยว่าปรับสูงสุดลื่นหัวแตกได้อย่างสบายหายห่วงเป็นสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมตัว Free Fire Max ได้อย่างสบายแน่นอนผมสำหรับตัวนี้นะครับ ปุ่ม R เป็นตัวเล็งเป้าครับนี่ ปุ่ม L คือปุ่มไว้กด skill ในการยิงนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสุดจริงในการปรับเพื่อนๆผมสามารถปรับได้เองได้ครับผมหรือว่าปรับเป็นปุ่มเดียวกันก็ได้ครับเช่นจะเอาปุ่ม R กับปุ่ม L เนี่ยไว้ปุ่มเดียวกันก็ได้ครับผมแบบนี้นี่ก็ได้แต่พี่ปรับแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ซึ่งง่ายครับผมในการปรับมีตัว game speed ด้วยนะครับผมนี่ครับปรับเป็นกราฟิกของ GPU ว่าจะเอาแบบสมดุลหรือว่าโหมดประหยัดพลังงานหรือว่าโหมดสูงสุดของเกมก็ได้ครับผมซึ่งเราปรับได้หมดครับมีการเร่งแสงหน้าจอต่างๆครับซึ่งสุดจริง แล้วก็การดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆครับก็ถือว่าในการอ่านเขียนของตัว ROM ที่เป็น UFS เวอร์ชัน 3.1 ในการเล่นเกมบอกเลยว่าหายห่วงจริงครับผมเกม ROV กับ Impact หรือว่า Dead by Daylight ที่พี่เล่นมาครับมันสุดจริงเกมนี้ก็ถือว่าใช้งานถือว่าโอเคมากครับผมหายห่วงกับเกม Dead by Daylight พี่แนะนำว่า คือแบบโหกราฟิกแบบ skin tone ของหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากเลยครับ ขอชื่นชมเลยว่า กราฟิกออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงอันนี้แบบสุดๆเลย ดูครับว่ากราฟิกออกมาของเกมนี้อ่ะ โห มีความลื่นไหลมากครับ Frame rate ที่ 54 เฟรมอยู่ครับตอนนี้ แสดงว่าสบายหายห่วงครับ frame rate นี้ เดี๋ยวเรา หาที่ปั่นไฟครับผมตอนนี้ ชอบอ่ะ เฮ้ยได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ เอาตรงๆนะ คือราคาหลักหมื่นน่ะ ก็ประมาณนี้ บางทีบางรุ่นอาจจะไม่สู้อะผม โห รุ่นนี้แบบ อันนี้ไม่อวยครับ พูดตรงๆเลยว่าไม่อวยจริงๆ คืออันนี้แบบ ตามที่เห็นเลยครับ
ให้ปรับต่ำๆก็เพียงพอสำหรับ Dead by Daylight เพราะว่ามันกินทรัพยากรของเครื่องอย่างเยอะอยู่ครับ แต่
โอ้โห trigger ช่วยได้เยอะเลยอะ ดูครับ gyro ครับ ข้อดีของ gyro ครับ ดูครับ ข้อดีของ gyro ครับ แล้วเสียงลำโพง2ตัวขับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากนี่ขอชื่นชมเลยครับผม โห โคตรสุดอะอันเนี้ย คือสุดยอดมากครับผม gyro ดีมาก แล้วทัชโคตรลื่นน่ะ อันนี้ไม่อวยครับผมพูดตรงๆเลยว่าดีมากเล่นเกมอันเนี้ย ครับ เดี๋ยวพี่กำลังจะไป ช่วยครับผม ทันไหม ผมบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่แบตใช่ไหม แบตใช่ไหม แบตถือว่าอึดครับ 3% เล่นได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคครับ 10 นาที แล้วก็ความร้อนครับสำหรับพีถือว่าจัดการความร้อนได้อย่างดีจริงครับ พียิงให้ดูว่าหลังจากเล่นความร้อนจะสูงไหมครับ ครับ พี่จะขอ ครับ
ตัวนี้บอกเลยว่าจัดการความร้อนก็ดีเล่นเกมก็ดี เป็นสมาร์ทโฟนที่ราคา 6,999 บาท เล่นเกมถือว่าหายห่วงครับผมสรุปเลยว่าเล่นเกมตัวนี้ พีเล่นเกมประมาณสัก 4-5 เกมครับผมตัวนี้บอกเลยว่ามันเล่นได้อย่างสบายแน่นอนครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ผมสวัสดีขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดผม Subscribe สวัสดีขอบคุณครับ